สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สองตัวล่างนะครับผม แล้วก็มาหาแนวทางนะครับสองตัวล่างนะครับก็สรุปนะครับผม ก็ อย่างเช่น นะครับสิบล่างนะครับ หลักสิบนะครับผมมีเก้าสิบสองสูตรนะครับถ้าบวกใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสาม ใหม่ล่าสุดเลยนะครับหลักสิบล่าง สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเลขสิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดนะ นะครับเก้าสิบ เก้าสิบสามสูตรนะครับทั้งหมดนะครับ ผมจะใช้นะครับศูนย์ถึงเก้านะครับสิบตัวเลขนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันก็จะได้ เก้าสิบสามสูตรนะครับ มาดูที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์มีสิบสูตรนะครับผมหนึ่งมีแปดสูตรสองมีสิบสูตรสามมีแปดสูตรสี่มีห้า ห้ามีเจ็ดหกมีสิบสอง เจ็ดมีสิบเอ็ดแปดมีเจ็ดเก้ามีสิบห้านะครับ โดยหลักแล้วเราจะหาสูตรที่น้อยที่สุดตัวเลขที่ใช้สูตรน้อยที่สุดเป็นเลขเด่น ตัวเลขที่ใช้สูตรน้อยที่สุดเป็นเลขเด่นนะครับ ก็คือน้อยที่สุดก็จะเป็นอันดับหนึ่งก็จะเป็นเลขสี่นะครับมีแค่ห้าสูตร นะครับอันดับสองก็เป็นเลขห้านะครับมีเจ็ดสูตรอันดับสามก็เป็นเลขแปดนะครับมีเจ็ดสูตรนะครับ ก็จะได้เด่นแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็ จะเป็นสี่ ห้า แปดนะครับผมสี่ ห้า แปดในส่วนของหลักสิบล่างนะครับสี่ ห้า แปดนะครับผม สี่ ห้า แปดทีนี้เราจะมาดูในส่วนของหน่วยล่างนะครับผม หน่วยล่าง หน่วยล่างของผมมีทั้งหมดเก้าสิบสี่สูตร นะครับผม ผมใช้สูตรทั้งหมดเก้าสิบสี่สูตรนะครับสูตรเลขดับนะครับ นะครับศูนย์ถึงเก้านะครับผมแต่ละตัวเลขใช้สูตร กี่สูตรนะครับศูนย์มีสิบเอ็ดสูตรหนึ่งมีเจ็ดสูตรสองมีสิบสูตรสามมีเก้าสูตรสี่มีเจ็ดสูตรห้ามีสามสูตรหกมีสิบสองสูตรเจ็ดมีแปดสูตรแปดมีสิบสองสูตรเก้ามีสิบห้าสูตรนะครับผม เราจะหาตัวเลขที่ใช้สูตรน้อยที่สุดให้เป็นเลขเด่นนะครับห้านะครับใช้แค่สามสูตรนะครับ อันดับสองจะเป็นเลขสี่นะครับมีเจ็ดสูตรนะครับ อันดับสามก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับมีเจ็ดสูตรอันดับสี่ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับมีแปดสูตรนะครับก็โดยประมาณมีแค่นี้แค่นี้นะครับเป็นเลขเด่นนะครับผม ซึ่งผมจะ คัดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลักสิบล่างก็จะเป็น สี่ห้าแปด นะครับ หลักหน่วยล่างก็จะเป็น ห้าสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ ห้าสี่หนึ่งเจ็ด ทีนี้ผมจะเอาสูตรดับ มาตัดนะครับ โดยเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ใครชื่นชอบในส่วนของผมจะไม่ จับให้นะครับ จับให้หมายถึงว่า อยู่หลักสิบก็คือ ไม่ต้องกลับนะครับผม ก็คือ สี่อยู่หลักสิบก็คือสี่ เป็นหลักสิบก็คือ สี่ ห้า อะไรเงี้ยครับ สี่ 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 หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า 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 สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด อะไรเงี้ย แปด ห้า แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด นะครับ อยู่หลักไหนก็อยู่หลัก นั้นนะครับ ก็คือถ้าสิบล่างเลขตัวไหนอยู่สิบล่าง ก็ปักหลักไว้เลยนะครับ รวยล่างนะครับ สำหรับสูตรของผมนะครับ ไม่เคยออก ไม่เคยออกตัวกลับนะครับผม ก็คืออยู่ปากหลักไหนก็คือหลักนั้นนะครับ หลักหน่วยก็คือหลักหน่วย หลักสิบก็คือหลักสิบนะครับ นะครับ ก็คือผมจะบอกแนวทางว่าสูตรที่ผมทำมานะครับ ปักหลักไหนจะอยู่หลักนั้นตลอดนะครับผม ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับผม ผมก็ไม่อาจรู้ว่าจะออกตัวไหน แต่สถิติที่ผมทั้งหมดนะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สูตรที่ผมทำมา สี่สิบสี่ งวด สี่สิบสาม งวด สี่สิบสี่ งวดนะครับ นะครับ ก็ ทีนี้ผมจะเอา สูตรของเลขดับมาตัดนะครับ เลขดับหมายถึงว่า ไม่มานะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม หลักสิบมี สี่ห้าแปด นะ สี่ห้าแปด นะครับผม แล้วก็ หลักหน่วยล่างก็จะเป็น ห้าสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ ทีนี้เราจะมาดู นะครับ เอานี้ก่อนก็ได้นะครับ สี่แปดสอง ทำไมมีเลขสองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุย แล้วก็ สี่ห้า นะครับ นี่ ห้าสี่สี่ห้า นะครับ นี่เนี่ยตัด แต่เนี่ยผมจะอธิบายนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เมื่อมี ดับสนิทเข้ามา ดับสนิทของมาเข้ามาหมายถึงว่าที่ผมทำออกมาสถิตินะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันปี หกสี่ นะครับผม ยังไม่เคยหลุดนะครับ ที่ผมกาดอกจันนี้ สูตรที่ผมใช้ ยังไม่เคยหลุดนะครับ สูตรที่ผมใช้ยังไม่เคยหลุดว่านะครับ พอคิดสูตรออกมามันก็จะได้ตัวเลขนี้ นี้ นี้ นะครับ สูตรที่ผมใช้ยังไม่เคยหลุดนะครับ สี่สิบสาม งวดนะครับ สถิติตั้งต้น สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ นะครับ นะครับ ก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งสูตรแต่ละสูตรบางครั้ง มันจะซ้ำกันที่จริงมันมีหลายสูตรอยู่ แต่ สูตรบางสูตรมันจะซ้ำกันว่าตัวเลขนี้ดับตัวเลขนี้ดับเนี่ยมันก็เลยได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับได้เจ็ดสูตรแต่จริงๆมามีประมาณ เก้าถึงสิบ สูตรดับนะครับแต่บางสูตรมันซ้ำกันว่าตัวเลขนี้ดับนะครับสี่สิบสามงวดนะครับรวมงวดนี้ก็จะเป็นสี่สิบสี่นะครับ สูตรที่ผมตัวเลขที่ผมกาดอกจันไว้เนี่ยสูตรนั้นเนี่ยมันยังไม่เคยหลุดนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่หลุดนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่หลุดนะเนี่ย ที่พวกนี้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่หลุดนะครับ แต่โอกาสหลุดมันน้อยนะครับหรือว่าจะหลุดงวดนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะหลุดภายในงวดนี้ก็ได้ครับหรือว่างวดถัดไปก็ได้นะครับ แต่สถิติการหลุดน่ะมันไม่ถี่นะครับ นะครับทีนี้เราจะมาดูอีกที่ผมติ๊กเนี่ย สีแดงแดงนี้สี่สิบสามงวดสี่สิบสองงวดนะครับ อย่างที่บอกนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสองหลุดแค่หนึ่งครั้ง ไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดอีกนะครับหลุดนะครับ นะครับขอย้ำอีกครั้งว่า สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดอยู่แล้วแต่สถิติการหลุดมันไม่ได้ถี่นะครับผมมันไม่ถี่ สมมุตินะ เอาเฉลี่ยสูตรนี้เนี่ย ปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยที่ผมติ๊กไว้นะครับปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย ปีกว่านะครับเนี่ย มันตีไปสองปีได้แล้วมั้งครับเนี่ยสูตรที่ผมกาดอกจันเนี่ยสองปียังไม่เคยหลุดเลยครับ นะครับ สูตรที่ผมกาดอกจันเนี่ยสองปียังไม่เคยหลุดแต่ ผมจะเอาหลุดหนึ่งครั้งกับ ไม่เคยหลุดมา ตัดนะครับมาวิเคราะห์นะครับผมอย่างที่บอกนะครับผม นะครับ ที่กาดอกจันแสดงว่าดับนะครับ ให้ตัดไปเลยนะครับผมใช้สถิตินะครับผมไม่ได้ใช้ไอ้ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมใช้สถิติผม ดำเนินตามสูตรนะครับ นะครับก็ตัดตัดตัดนะครับตัดศูนย์ตัดหนึ่งตัดสามตัดห้าตัดหกตัดเจ็ดตัดตัดเก้านะครับผมตัดเก้านะครับ สูตรนี้ สูตรนี้แต่เลขสองมันมีสิบนะครับมันมีสิบนะครับ มันมีสิบผมเอามากันไว้นะครับผมกันเอาไว้แต่ถ้าให้ ถ้าให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าแบบงบน้อยนะครับหรือว่า งบ นะครับงบน้อยก็ใช้ที่เลขสี่ก็ได้นะครับ ใช้ที่เลขสี่นะครับใช้ที่เลขสี่หรือว่าเลขแปด สองตัวนี้นะครับ แต่ผมเอาเลขสองมากันทำไมผมตัดห้าออกไป ทำไมผมตัดห้าออกไปเพราะว่าห้า ติดดับสนิท นะครับห้า นะครับ เท่ากับแปดเลยนะครับมีเจ็ดนี่ก็มีเจ็ด เพราะห้าติดดับนะครับหรือว่าใครจะเอามาก็ได้นะครับ นะครับอย่างที่บอก จะเอาห้า มาเพิ่มก็ได้นะครับแต่สูตรของผมมันติดดับนะครับ อาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไม่หลุดนะครับผม ก็ลองดูนะครับประหยัด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหลักสิบก็จะเป็นสี่ แปด สองนะครับผม ตัดเลขห้าออกเอาเลขสองมาแทนนะครับเพราะห้ามันติดดับนะครับที่ผมดอกจันไว้นะครับเพราะห้ามันติดดับ แต่สองมันไม่ติด มันจะหลุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม นะครับเลขสองนะ นะครับผมกลัวเลขสอง เพราะว่ามันไม่ติด อะไรสักอย่างอะไรที่ผมมาร์กเนี่ยมัน สิบสูตรนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับก็จะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวิเคราะห์ตามสูตรสถิตินะครับมีสี่ แปด สองนะครับ จะเอาห้ามาเพิ่มก็ได้นะครับถ้าใครชอบเลขห้านะครับเอาห้ามาเพิ่มก็ได้ไม่ชอบไม่ชอบกลุ่มนี้ชอบเลขห้าก็เอาห้ามาก็ได้นะครับแต่ห้ามัน อาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้ครับที่ดอกจันนะ เป็นไปได้หมดทุกครั้งทุก นะครับเพราะว่า ผมไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนทีนี้มาดูในส่วนของอ่าหน่วยล่างนะครับผม หน่วยล่าง หน่วยล่าง มันมีแค่สี่สูตรนะครับผม มีแค่สี่สูตร นะครับมีแค่สี่สูตรก็คือ ดอกจันนะครับหก และดอกจันเก้านะครับสี่สูตรหมายถึงว่าสูตรนี้ มันมีสองสูตรว่าให้หกดับมันมีสองสูตรให้ให้เก้าดับนะครับก็ ก็ได้เป็นแค่สองตัวเท่านั้นนะครับหกกับเก้านะครับผม นะครับที่ที่ที่มันดับสนิทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีตัวที่ หลุดหนึ่งครั้งจากสี่สิบกว่างวดนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับจนถึง จะเข้าปีหกสี่นะครับเนี่ยงวดแรกของปีหกสี่ สิบเจ็ดมกรานะครับก็จะหลุดหนึ่ง ครั้งหนึ่ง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 ครั้งนะครับ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถหลุดได้นะครับหลุดได้ซ้ำอีกนะครับแต่กับจำนวนการหลุดมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันห่างกันอ่ะมันไม่ถี่สมมุติปีหนึ่งอ่ะ เนี่ยครับปีกว่าด้วยซ้ำเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกสองนะครับสิบหกมีนาคมปีหกสองจนถึง ปีหกสี่เอาพูดง่ายๆปีหกสามก็ได้ครับสามสิบ เอ่อธันวานะครับเพราะว่ามันจะเข้าปีหกสี่ก็คือสิบเจ็ด สูตรเนี่ย ปีกว่าเกือบสองปีนะครับเนี่ยหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับผมที่ผมการติ๊กเนี่ย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถหลุดครั้งอีกครั้งก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การหลุด มันน้อยมากมันไม่ถี่ เปอร์เซ็นต์การหลุดโอ้โหเป็นปีเกือบสองปีนะครับแต่อันนี้ ตีไป เกือบสองปีนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับตีไปแบบกลมๆเลยก็คือเกือบสองปียังไม่เคยหลุดฉะนั้นผมตัดมันก็เหลือแค่เจ็ดและ อ่าสี่และห้าก็คือเจ็ดกับสามนะครับ สองตัวก็เลยสองตัวนะครับ สี่ ห้า นะครับ แต่ ถ้าใครยังชอบเลขหนึ่งก็เอาเลขหนึ่งกลับคืนมาก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นเจ็ดเท่ากันกับสี่นะครับ นะครับก็จะเป็น นะครับเอาเลขหนึ่งดึงมาคืนก็ได้นะครับถ้าชอบ ก็จะเป็นได้ดังนี้ครับผม สี่แปดสองนะครับ นะครับหลักสิบล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็จะเป็นสี่กับห้านะครับสี่กับห้านะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนี่ อันนี้คือยัง ยังไม่ได้เอาเลขดับมาตัดก็จะเป็นสี่ห้าแปด ห้าสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เมื่อเอามาตัดแล้วก็จะเหลือ สี่แปดสอง นะครับ แล้วก็ อืมสี่ห้าล่างนะครับผม ก็ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณผมไม่ได้จับให้นะครับแต่ผมปักหลักให้เฉยๆนะครับผมผมจะปักหลักให้เฉยๆนะครับเลือกเอาเลยครับเนี่ย สี่ห้า สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับห้าห้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด แปดห้านะครับผม แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็ผมตัดออกมาก็จะเหลือน้อยชุดที่สุดก็จะเป็นสี่สี่ สี่ห้านะครับ แล้วก็แปดสี่ แปดห้านะครับแล้วก็ สองสี่ สองห้านะครับผมก็ นะครับ ผมปักหลักให้เฉยๆนะครับผมไม่ไม่ไม่เลือกให้นะครับผมจะปักหลักให้เฉยๆนะครับผมให้เลือกเองนะครับเดี๋ยวผมไปเลือกให้เดี๋ยวมันพลาดนะครับบางครั้งนะครับผมให้อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับแต่ ไปดูช่องอื่นมันอาจจะมีความใกล้เคียงนะครับผมก็อาจจะมีหลายสูตรอยู่แล้วนะครับก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านไม่ได้ดูที่ช่องผม ช่องเดียวแน่นอนนะครับก็ ให้ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับเพราะให้ผมเป็นทางเลือกตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เอาไปพิจารณา นะครับกับช่องอื่นๆได้นะครับผมเอาไปพิจารณากับช่องอื่นๆได้หรือว่าไปเปรียบเทียบก็ได้นะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับแต่ทีนี้ผมจะเอา ในส่วนกลุ่มนี้มา มาดูในส่วนของ เอามาเปรียบเทียบกับ สำนักพิมพ์นะครับผมสำนักพิมพ์นะครับ เมื่อกี้ห้าแปดก็มีนะครับแปดห้าห้าแปดนะครับที่ผมนะครับนี่ นะครับ ผมให้หลักแปดอ่าผมให้เลขแปดอยู่เป็นหลักสิบนะครับผมเนี่ย ให้เลขห้าอยู่ที่หน่วยเนี่ยก็จะเป็นแปดห้านะครับ เนี่ย สำนักพิมพ์บางกอกทูเดย์ก็มีนะครับแปดสี่แปดห้าเนี่ยครับ หรือว่าถ้าเป็นเลขสองเนี่ยสองห้านะครับเนี่ยก็มี อันนี้ก็สองห้าก็มีเนี่ยครับ สองห้าก็มีนะครับสองสี่ก็มีนะครับในส่วนของ นะครับ สำหรับในส่วนของสามสิบธันวาหกสามงวดงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น เคยออกมาแล้วนะครับชุดนี้นะครับเพราะว่าออกวันที่สามสิบตรงกับวันอาทิตย์นะครับออกหกสองแปด อันนี้ออกหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็บางกอกทูเดย์ก็เข้าสองแปดนะครับทีนี้มาดูมันออกวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับวันที่สิบเจ็ดแต่ มันออกวันที่สิบเจ็ดไม่ใช่วันที่สิบหกมันจะ มีส่วนใกล้เคียงหรือเปล่านะครับเนี่ย แปดสี่เอ้ยแปดห้านะครับผมให้เลขแปดเป็นหลักสิบนะเลขห้าหลักหน่วย นะครับเนี่ยแปดสี่ แปดห้า นะครับผมแล้วก็จะเป็น สองแปดเอ้ยสองสี่ สองห้านะครับผมนี่สองห้าก็มีนะครับในส่วนของเลขกำลังวันก็จะมีเหมือนกันของผมมีสองนะมีสี่นะ มีสอง สี่นะนี่มีแปด สี่ มีแปดกับสี่นะครับผม สำหรับเลขกำลังวันวันอาทิตย์สำหรับงวดที่แล้วเข้าเลขหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับและเข้าเลข อ่าเลขบนก็จะเป็น อ่าหกสองแปดเนี่ยก็เข้าที่เลขแปดนะครับ อันนี้ก็ออกวันที่สิบเจ็ดแต่ มันต้องเป็นวันที่สิบหกนะครับแต่งวดนี้มันออกแปลกหน่อยนะครับเป็นวันครูนะครับออก วันที่สิบเจ็ดก็จะเป็นหกสี่ห้านะครับหกสี่ห้า อันนี้ผมชอบโดยส่วนตัวนะผมให้วิ่งผมให้ข้างบนเลยสามตัวนี้ สี่หกห้านะครับอันนี้ผมพูดถึงเรื่องล่างแล้วลามขึ้นไปบนได้ไงเนี่ย <laughs> อ่ามาดูในส่วนของชุดใหญ่นะครับผม ชุดใหญ่มันจะมีไหมมีไหมมีแปดห้านะครับผม นี่ชุดใหญ่มีแปดห้านะครับ ชุดใหญ่นะครับ มีแปดห้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของชุดเล็ก งวดที่แล้วมันเข้าสองแปดกับหนึ่งเก้านะครับ ชุดเล็กนะครับเนี่ยมันมีแค่ตัวเลขเท่านี้ ชุดเล็กนะครับใครไปดูย้อนหลังก็จะก็จะก็จะเห็นว่า ให้แค่นี้นะครับ ให้ตัวเลขแค่ห้าตัวเนี่ยมันเข้าแปดสอง ผมพูดย้อนหลังก่อนนะครับเดี๋ยวจะงงแล้วก็มันเข้าหนึ่งเก้านะครับมันให้ตัวเลขห้าตัวศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้าเข้าสี่ตัวเข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่งวดนี้นะครับผม มาดูนะครับแปดสี่นะหลักสิบเป็นไปเลขแปดนะครับในส่วนของช่องเลขดับให้ เลขแปดอยู่หลักสิบนะครับ เลขสี่อยู่ล่างนะครับผมแปดสี่นะครับผมแล้วก็เลขเลขสองนะเป็นหลักสิบนะครับสองสี่เนี่ยก็มีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับผมวิเคราะห์แค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ ในส่วนของเนี่ยก็มีนะครับ สองห้าก็มีนะครับสองห้านะครับ แปด แปดสี่ แปดห้านะครับแปด แปดห้านะครับผม เนี่ยชุดใหญ่ก็มีแปดห้านะครับผม ผมจะไม่จับให้นะ สูตรของผมถ้าอยู่หลักไหนก็อยู่หลักนั้นนะครับไม่ต้องซื้อกลับนะครับประหยัดงบประมาณนะประหยัดงบประมาณนะครับผมอย่างเช่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ง่ายที่สุดเลยถ้าดูในช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับ นะครับถ้าผมบอกว่าเลขนั้นปักอยู่หลักไหนอยากหลักสิบเนี่ยก็ให้ซื้อเลขนั้นอยู่หลักสิบ หน่วยล่างเลขนั้นก็อยู่หน่วยล่างนะครับไม่มีกลับนะครับ นะครับเพราะสถิติของเรานะครับเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม ก็ นะครับก็แคปไว้ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าท่านไหนไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับผมอาจจะให้ผิดก็ได้นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับพื้นดวงของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับอย่างเช่นผมให้ผิดบางคนจะซื้อ ตัวเลขที่ผมให้เนี่ยอาจจะถูกก็ได้นะครับ หรือบางครั้งผมให้ถูกบางคนไม่ชอบตัวเลขที่ผมให้ พื้นดวงนะครับมันเป็นพื้นดวงว่า เราจะมีดวงไหมปีนี้ปีนี้ปีนี้เราจะเล่น เราจะซื้อถูกไหมนะครับ ก็ เป็นวิทยาทานนะครับเป็นแนวทางนะครับผมนะครับก็ไม่สนับสนุนการ ทำผิดกฎหมายนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีแค่นี้นะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับแคปไว้ก่อนก็ได้นะครับผมชอบหรือไม่ชอบก็เดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นก็ได้หรือว่าเป็น แนวทางครั้งต่อไปนะครับว่าเออถูกหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ นะครับผมจะให้เลขดับจริงๆนะครับ เลขดับของผมนะครับเลขดับเอาไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมว่าผมเชื่อสถิตินะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับอันนี้คือเลขดับของผมนะครับมาดูกันว่ามันจะดับอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยล่างหกกับเก้านะครับหกกับเก้านะครับมาดูกันว่า ของผมจะดับ เหมือนที่บอกไหมนะครับก็ นะครับก็ มาดูกันนะครับรอดูนะครับรอผลนะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อย่าลืมถ้ามีข้อมูลแบ่งปันก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดอะสิ่งใดขออภัยด้วยนะครับผมก็น้อมรับทุกคำพูดคำวิจารณ์หัวนะครับผมยินดีแก้ไขนะครับปรับปรุงนะครับ ก็ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ช่องเลขดับหวยเพจหวยอ่า ช่องเลขดับหวยเด็ดแล้วก็ให้กำลังใจกับผมนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมจะ มา มาพูดในส่วนของอ่า แฟนคลับนะครับที่ คอมเมนต์มาเยอะนะครับเป็นประจำเลยทุกเช้าทุกเย็นนะขอบคุณมากนะครับ คุณเอ่อ ถ้าจำได้ที่บ่อยที่สุดก็จะเป็นคุณมณีศักดิ์นะครับ ก็ขอบคุณมากทุกท่านเลยนะครับ แต่ที่ผมจำได้แม่นๆจริงๆเลยทุกครั้ง คุณมณีศักดิ์นะครับ ผมก็คุณมณีศักดิ์ดอนเมืองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกเช้าทุกเย็นหรือว่าทุกคลิปเลยนะครับ ท่านนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาใหม่แล้วก็เข้ามากดไลค์เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ผมก็ อย่าลืมนะครับ ผมก็ มันเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกสูตรนะครับ ทุกสูตรนะครับ มีโอกาสหลุดทุกสูตรนะครับ ผมไม่ใช่ว่าไม่หลุดนะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ที่กำลัง อยู่ก็คือรับชมอยู่ นะครับ ที่ช่อง เลขดับหวยเด็ดก็ ขอให้โชคดีนะครับ ผมโชคดีนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ มีโชคมีลาภนะครับ ร่ำรวยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ ผมก็ เงินเข้ากระเป๋านะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็ อยากให้เงินมันเข้ากระเป๋าทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม อืม ลืมไป เดี๋ยวจะให้ดูก่อน นะครับ ในส่วนของ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาด้วย หน้าปกแบบนี้นะครับ นี่คือ สวัสดีครับนะครับ ก็สวัสดีครับไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม